กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมผอบอไก่ WorshipballTV ซึ่งตอนนี้พวกเราอยู่กับเกม Royal Crown เปิดให้บริการในรูปแบบของ Free to Play เล่นฟรีเอาง่ายๆทั้งบนแพลตฟอร์ม พี ซี Steam กับโทรศัพท์มือถือระบบ iOS และ Android พร้อมรองรับการเล่นข้ามแพลตฟอร์มได้อีก ทั้งยังรองรับเมนู interface ภาษาไทยด้วยนะครับ เกมดีจริงๆเลย Royal Crown มีความสามารถแตกต่างจากเกมอื่นนั่นก็คือตรงที่เราสามารถปลดล็อกและเลือกคลาสอาชีพเอาไว้เพื่อแปลงสถานการณ์ได้ตั้ง สิบห้า คลาสอาชีพ ซึ่งประกอบไปด้วยนักดาบ จอมเวทโพธนู และ assassin เป็นต้นนะครับ โดยแต่ละคลาสอาชีพล้วนมีทักษะ skill ที่แตกต่างกันไปทำให้ผู้เล่นทุกคนจะต้องเรียนรู้ทักษะ skill นอกจากจะต้องสู้กับผู้เล่นด้วยกันแล้ว Royal Crown เป็นเกมออนไลน์รูปผสมระหว่าง Survival กับ MOBA นะครับ หรือใครหลายๆ คนก็อาจจะรู้จักในเกม พับจี นั่นแหละ โดยรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเกมคร่าวๆก็คือเกมแพลตฟอร์มแบบ Battle Royale ในมุมมองของ Bird Eye View มองจากด้านบนลงมานะครับ โดยจะต้องออกค้นหาอาวุธตามหีบสมบัติ loot ของที่จำเป็นจากกล่องสมบัติ เข้าปะทะกับผู้เล่นคนอื่นจนเหลือผู้รอดชีวิตเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ตัวเกมสามารถรองรับจำนวนผู้เล่นได้มากถึงสูงสุดถึง หกสิบ คนด้วยกัน โดยเราเลือกได้ว่าเราจะเล่นกับเป็นทีม สาม คน หรือเล่นลุยคนเดียวก็ทำได้หมดเลยนั่นแหละ เอาละ วันนี้ผมก็จะมาสอนการเล่นนะครับผม มาสอนการฟาร์มหาของเอาของมาครับ และการอัพของต่างๆกันนะครับ ให้กับคนที่เพิ่งจะเริ่มเล่นเข้าใจง่ายๆกันนะ ขุดแร่ขุดข้าวสาลี มาทำประกอบอาชีพอาหาร อาจจะเพิ่มค่า เอช พี ด้วย รวมไปถึงการ craft อาวุธ ชุดเกราะ อุปกรณ์อื่นๆ เสมือนให้ต้องประสานการเล่นแบบวางกลยุทธ์เข้าไปด้วยนะครับ ยังต้องคอยปราบ monster เก็บวัตถุดิบตามป่าไม้ คุณจะต้องขุดแร่เพื่อจะทำมาเป็น rune แล้ว rune ก็จะแบ่งไปตามอาชีพต่างๆ ตามแต่ความถนัดของแต่ละบุคคล ส่วนผมเองผมชอบใช้ rune critical กับ rune damage เพื่อจะทำ damage แรงๆ คุณจะต้องเก็บเกี่ยวหญ้าเพื่อจะทำเป็นการ์ด แล้วการ์ดก็จะแบ่งไปตามอาชีพเช่นกัน คุณจะต้องอัปเกรดการ์ดของคุณเองเป็นสีเขียว สีฟ้า และสีม่วง และอย่างสุดท้าย คุณจะต้องเก็บเกี่ยวต้นไม้ผลผลิตไม้ เพื่อจะทำเป็นเครื่องประดับจากสีเขียว สีฟ้า และก็สีม่วง หรือคุณจะไปหาบอสที่สามารถ drop อาวุธเป็นสีส้มได้ด้วย